สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในวิชาสังคมศึกษานะคะ ในเรื่องของหลักธรรม จะมีทั้งหมด 3 หลักธรรมด้วยกันก็คืออริยสัจ 4 หลักกรรม แล้วก็เรื่องของไตรสิกขานะคะ คุณครูต้อง ขอไปอย่างรวดเร็วนิดหนึ่งนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ค่ะในเรื่องของอริยสัจ 4 นะคะ อริยสัจ 4 สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและได้ค้นพบหลักธรรมความจริงอันประเสริฐ 4 ประการนะคะ หรือหลักอริยสัจ 4 นั่นเอง ซึ่งเป็นหลักธรรมหรือเป็นความจริงแห่งการพ้นทุกข์ทั้งปวงนะคะ อริยสัจ 4 ก็จะประกอบไปด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ แล้วก็มรรคนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทั้ง 4 ข้อนี้หมายความว่าอย่างไร มาดูข้อที่ 1 ทุกข์ ทุกข์คืออะไร ทุกข์ก็คือความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ เป็นสภาพของความลำบากทั้งทางกายและทางใจ ทั้งรัก ทั้งโลภ ทั้งโกรธ ทั้งหลง ความเศร้าโศกเสียใจทั้งปวงนะคะ ความทุกข์ก็คือเอาง่ายๆก็คือความทุกข์นั่นเองนะคะ ทุกข์ก็คือความทุกข์นั่นเอง ต่อมา 2 สมุทัย สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ อะไรที่ทำให้เราเกิดความทุกข์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าความทุกข์ทั้งปวงมักเกิดจากความที่เราไม่รู้ ความไม่เข้าใจในโลก ความอ่อนประสบการณ์ในชีวิต ซึ่งความไม่รู้เหล่านี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์นั่นเองนะคะ ต่อมานิโรธ นิโรธคือความที่เราไม่มีทุกข์นะคะ การที่เราเข้าใจในสมุทัย เข้าใจในสาเหตุแห่งทุกข์ทำให้ความเศร้าความมัวหมองทั้งปวงนี้มันก็หายไปนั่นเองนะคะ และสุดท้าย มรรคนะคะมรรคคือหนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่ามรรคมีองค์ 8 มรรคก็คือวิธีการในการดับทุกข์ทั้งปวงนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 8 ประการ นะคะ ก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ หรือสัมมาสังกัปโปนะคะ คือความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันโต การทำงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิก็คือความตั้งมั่นชอบนั่นเองนะคะ นี่คือในเรื่องของหลักอริยสัจ 4 ให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจนะคะ อริยสัจ 4 หมายถึงความจริงอันประเสริฐ 4 ประการ อันประกอบไปด้วย 1 ทุกข์ 2 สมุทัย 3 นิโรธ 4 มรรคนั่นเองนะคะ ทุกข์มันก็คือความทุกข์ สมุทัยก็คือสาเหตุอะไรล่ะที่ทำให้เราเกิดความทุกข์ นิโรธคือสภาวะหรือ อะไรที่เราพ้นจากความทุกข์ไปแล้ว ส่วนมรรคคือหนทางในการดับทุกข์ครูยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะคะ สมมุติว่านักเรียนสอบตก นักเรียนสอบตกนะคะ นักเรียนเป็นทุกข์ไหมนักเรียนเป็นทุกข์นะได้แล้วข้อที่1คือทุกข์ใช่ไหม2สาเหตุอะไรที่ทำให้เราให้นักเรียนเป็นทุกข์ ก็คือการที่นักเรียนสอบตกนั่นเองทำให้เราเกิดความทุกข์ถูกไหมคะ ส่วนนิโรธ สภาวะที่มันพ้นทุกข์แล้วมันจะเกิดขึ้นได้คือเราต้องไปทำมรรคก่อน เราจะทำยังไงให้เราพ้นจากความทุกข์นี้ก็คือการที่นักเรียนหันมาตั้งใจเรียนหนังสือใช่ไหมคะพอนักเรียนหันมาตั้งใจเรียนหนังสือ นิโรธก็จะเกิดก็คือการที่เราพ้นจากความทุกข์พอเราตั้งใจเรียนหนังสือเราก็จะทำไมไม่สอบตกใช่ไหมคะเนี่ยค่ะนี่มันคือหลักคิดง่ายๆของอริยสัจ 4นะคะทุกข์คือความทุกข์สมุทัยคือสาเหตุเกิดทุกข์นิโรธคือสภาวะที่พ้นทุกข์แล้วส่วนมรรคคือหนทางในการดับทุกข์ส่วนใหญ่แล้วนะคะนักเรียนจะต้องทำมรรคให้เกิดก่อน เราจะต้องหาสาเหตุ ไปแก้ไขตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วมันก็จะเกิด สภาวะที่เราพ้นจากความทุกข์นั่นเองนะคะนี่คือ หลักธรรมข้อที่1เรื่องที่1นี่คือเรื่องของอริยสัจ 4ต่อมาเรื่องของหลักกรรม หลักกรรมเป็นหลักธรรมคำสอนที่สำคัญประการหนึ่งของพระพุทธศาสนานะคะพระพุทธเจ้าทรงสอนและเน้นเรื่องของกรรม ดังพระบาลีที่ว่ากัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกานังแปลว่าการทำดีก็ได้ดีใช่ไหมคะทำชั่วก็ได้ชั่ว เพราะฉะนั้นแล้วกรรมนะคะคือการกระทำไม่ว่าจะเป็นการกระทำทางกาย อยู่ๆแล้วก็ไปต่อยเพื่อนเนี่ยก็เป็นกรรมและอยู่ๆก็เอาไม้ไปตีสุนัขนี่ก็เป็นกรรมและเห็นไหมคะทางกายนะคะหรือจะเป็นทางวาจาไปด่าเพื่อนไปว่าเพื่อนนะคะนี่คือกรรมทางวาจาหรือ แค่เราคิดว่าวันนี้เราจะเดินผลักเพื่อนให้ตกบันได เราจะสกัดขาเพื่อนเห็นไหมคะแค่เราคิดมันก็ทำไมและมันก็เป็นกรรมแล้วนะคะเห็นไหมกรรมเกิดขึ้นได้ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจ นะคะที่จะประกอบด้วยเจตนาดีก็ตามหรือเจตนาชั่วก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วกรรมนะคะเป็นคำกลางๆแบ่งได้เป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ 1. กุศลกรรมกุศลกรรมก็คือการทำกรรมดีนั่นเองนะคะจะประกอบไปด้วยความไม่โลภฉันไม่โลภเราไม่โลภไม่อยากได้ของของคนอื่นมาเป็นของของเรา นะคะความไม่โกรธ ละความโกรธให้ได้นะคะมนุษย์เราถ้าละความโกรธได้ชีวิตจะดีขึ้นเยอะแล้วก็ความไม่หลงงมงายกับสิ่งยั่วยุหรือว่าสิ่งอะไรที่มันเร้าใจเรานะคะอีกอันนึงอกุศลกรรมก็คือการทำกรรมชั่วการทำสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองประกอบไปด้วยความโลภอุ๊ย โลภอยากได้ของของคนอื่นโลภอยากได้นู่นอยากได้นี่อยากได้อะไรที่เกินตัวหรือแม้กระทั่งเรามีอยู่แล้วเราก็ยังโลภอยากจะได้อีกอยากได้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 เยอะๆนั่นเองคือความโลภความโกรธเดินไป มีเพื่อนเดินมาชนเพื่อนหันมาขอโทษแล้วแต่เราก็ทำไมไม่พอใจหันไปต่อยเพื่อนเลยด้วยความทำไมคะด้วยความโกรธเห็นไหมคะความโกรธมันนำพามาซึ่งหายนะมากมายและสุดท้ายความหลงงมงายกับสิ่งยั่วยุต่างๆมากมายนั่นเองนะคะให้นักเรียนจำให้แม่นนะหลักกรรมกรรมคือการกระทำ แบ่งเป็นกุศลกรรมคือการทำกรรมดีและอกุศลกรรมคือการทำกรรมไม่ดีนั่นเองนะคะคำที่เขาบอกว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว คำนี้ ครูเชื่อเลยมันเป็นสิ่งที่เป็นอย่างนั้นจริงๆเราทำอย่างไหนเราก็ได้ผลอย่างนั้นตามมานะคะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนตั้งใจเรียนออนไลน์ตั้งใจเข้ารายงานตัวตั้งใจเรียนออนไลน์ตั้งใจส่งงานทุกวิชา ผลที่เกิดขึ้นตามมานักเรียนก็ทำไมคะได้รับความรู้นักเรียนได้ส่งงานนักเรียนสอบผ่านชั้นเรียนเห็นไหมคะ แต่หากนักเรียนทำอกุศลกรรมหรือทำกรรมที่มันไม่ดี ตื่นเช้ามาไม่เคยสนใจเรื่องการเรียนออนไลน์เลยไม่เคยเข้ารายงานตัวไม่เคยเข้าโฮมรูมไม่เคยเรียนออนไลน์ไม่เคยส่งงานคุณครูผลสุดท้ายมันก็เป็นยังไงคะ ผลมันตามมาเป็นยังไงเราก็นอกจากจะไม่ได้รับความรู้แล้ว เรายังใช้เวลาเปล่าประโยชน์ไปกับเรื่องอะไรที่มันไร้สาระแถมสุดท้ายเราก็ทำไมคะสอบตกนั่นเองใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าคิดนะคะว่าการที่เราเรียนออนไลน์คุณครูจะไม่เช็คชื่อคุณครูจะไม่เช็คการส่งงาน ไม่เลยนะคะคุณครูเช็คทุกครั้งเช็คทุกคาบและก็ทุกๆวิชาด้วยเพราะฉะนั้นแล้วให้นักเรียนจำไว้เสมอว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำกรรมอะไรไว้ก็ได้รับผลอย่างนั้นแน่นอน นะคะเห็นไหมคะกฎแห่งกรรมความเป็นไปตามหลักเหตุและผลของการกระทำ เราทำแบบไหนผลที่เกิดขึ้นย่อมเป็นเช่นนั้นเมื่อผลบางคนเนี่ยทำไม่ดีเอาไว้ไม่ตั้งใจเรียนไม่นั่นไม่นี่แต่ผลสุดท้ายพอสอบตกขึ้นมาก็จะมาโวยวายทำไมเราถึงสอบตกนู่นนี่นั่นนักเรียนเราต้องหันกลับไปมองเนาะย้อนกลับไปว่าเอ๊ะเราเคยเข้าเรียนไหมนะเราเคยเรียนออนไลน์ไหมนะเราเคยที่จะส่งงานไหมนะใช่ไหมล่ะคะเราต้องหันไปมองตรงนี้ของตัวเองด้วยนะคะซึ่งเราสามารถอธิบายได้ง่ายๆว่าผู้ใดกระทำสิ่งใดไว้ก็ย่อมได้รับผลแห่งการกระทำนั้นถ้าทำดี ยังไงเราก็ต้องได้รับผลดีตอบแทนแน่นอนใช่ไหมคะไม่มีทางที่ทำดีแล้วเราได้รับสิ่งที่ไม่ดีเป็นไปไม่ได้นะคะทำดีก็ย่อมได้ดีทำชั่วก็ย่อมได้ผลที่มันไม่ดีตามมาเช่นกัน นะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้หลักธรรมอันสุดท้ายเรื่องของไตรสิกขาไตรสิกขานะคะไตรแปลว่า3สิกขาแปลว่าศีลให้นักเรียนจำให้แม่นนะคะไตรสิกขาจะประกอบไปด้วยหลัก3ประการก็คือ1ศีล สมาธิและปัญญานะคะให้นักเรียนจำให้แม่นนะคะไตรสิกขาประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความหมายของศีลของสมาธิของปัญญาหมายความว่าอย่างไร ข้อที่1ศีล ศีลก็คือข้อปฏิบัตินะคะสำหรับการฝึกอบรมในทางความประพฤติในที่นี้ได้แก่ศีล5นักเรียนจะต้องปฏิบัติตามศีล5อย่างครบถ้วนเพื่อจะเป็นรากฐานสำหรับสมาธิและปัญญาศีล5มาทบทวนก่อนนักเรียน ท่องได้ไหม ลืมไปแล้วหรือเปล่าบางคนอาจจะเคยท่องได้เคยจำได้แต่ลืมไปแล้วหรือเปล่า ให้นักเรียนมาทบทวนกับคุณครูใหม่อีกรอบหนึ่งศีล5ข้อที่1ห้าม ฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะข้อที่2ห้ามลักทรัพย์ข้อที่3ห้ามประพฤติผิดในกามข้อที่4ห้ามพูดเท็จหรือพูดโกหกพูดส่อเสียดอะไรทั้งหลายแหละและสุดท้ายห้ามดื่มของมึนเมาใช่ไหมคะเขาบอกว่าศีลเห็นไหมคือข้อควรที่เรา ควรปฏิบัติควรประพฤติควรปฏิบัติเพราะฉะนั้นแล้วใน5ข้อนี้ให้นักเรียนพยายามทำให้ได้นะคะ การไม่พูดโกหกอย่างเงี้ยทำได้ไหม ส่วนมากนะคนจะทำข้อนี้กันง่ายมากเลย สมมุติว่านักเรียนเห็นเพื่อนคนไหน หยิบของของคนนั้นไปหรือเปล่าของคนนี้ไปหรือเปล่าทางที่นักเรียนเห็นนักเรียนก็บอกว่าไม่เปล่าใช่ไหมนี่ก็ถือว่าเป็นการโกหกแล้วไหมเป็นการโกหกอย่างหนึ่งแล้วนะคะนี่คือศีล ข้อ5หรือศีล5ข้อที่ให้นักเรียนต้องท่องให้ได้ต้องจำให้ได้นะคะคือข้อควรที่เราควรประพฤติควรปฏิบัตินะคะต่อไปสมาธิสมาธิคือข้อปฏิบัติสำหรับการฝึกอบรมจิต เพื่อให้เกิดสมาธิและเป็นรากฐานสำหรับการเจริญปัญญาจิตที่มีสมาธิจะทำให้มีความสุขความสงบมีความมั่นคงว่องไวต่อการทำงานและมีความจำดีนะคะถ้าเรามีสมาธิทำอะไรเรามีสมาธิ นักเรียนก็จะเป็นคนที่ คิดไวทำไวนะคะจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่นักเรียนทำนะคะ ต่อไป ปัญญาปัญญาคือข้อปฏิบัตินะคะสำหรับการฝึกอบรมปัญญาเพื่อให้เกิดความรู้แจ้ง เพื่อให้เกิดอริยสัจสี่เกิด ธรรมที่เป็นสิ่งที่ประเสริฐ4ประการนั่นแหละค่ะ หากว่านักเรียนมีสมาธิสิ่งที่ตามมานั่นก็คือแน่นอนปัญญาอยู่แล้วใช่ไหมคะนี่คือหลักธรรมในเรื่องของไตรสิกขาลองทบทวนอีกรอบนึงไตรสิกขานะคะเป็นข้อที่เราต้องศึกษาประกอบไปด้วยศีลสมาธิและปัญญา ศีลคือข้อที่เราควรประพฤติปฏิบัติ5ข้อใช่ไหมคะห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดเท็จและห้ามดื่มของมึนเมาหากเราทำได้ให้เราหมั่นนั่งสมาธิเมื่อเรามีสมาธิฝึกอบรมจิตที่ดีแล้วการที่เราทำงานหรือเราเรียนหนังสือเราก็จะมีสมาธิมากขึ้นเข้าใจในเรื่องของการเรียนมากขึ้นความจำดีขึ้นสุดท้ายก็ตามมาในเรื่องของการมีปัญญานั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้3หลักธรรมด้วยกันเยอะไหมคะ เยอะไหม เยอะนิดนึงเนาะแต่ ครูเชื่อว่านักเรียนของคุณครูจำได้แน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวจบจากคลิปวิดีโอนี้นะคะคุณครูก็มีงานที่จะมอบหมายให้นักเรียนได้ทำกันเดี๋ยวคุณครูจะแจ้งเป็นลำดับต่อไปในไลน์ของกลุ่มนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะทบทวนก่อนมีหลักธรรม3ข้อ อริยสัจ4ความจริงอันประเสริฐ4ประการประกอบไปด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธแล้วก็มรรคใช่ไหมคะต่อไปอันที่2เรื่องของหลักกรรม กุศลกรรมคือการทำกรรมดีอกุศลกรรมคือการทำกรรมชั่วและสุดท้ายไตรสิกขาประกอบไปด้วยศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาให้นักเรียนจำให้ขึ้นใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ